ครับวันนี้เรามาติดตั้งนะครับที่คาเฟ่กาแฟโบราณ นะครับ วันนี้ทำเป็นระบบ กังหันน้ำนะครับ ถือว่าผ่านนะครับน้ำแรงมากนะครับ ตอนนี้ครับผม ระบบน้ำวนครับเดินน้ำทั้งวัน ประหยัดไฟครับผม ครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาส่งงานลูกค้านะครับ จะเป็นชุดปั๊มน้ำพร้อมแผง โซลาร์เซลล์นะครับผม ไปทดสอบกันครับ
นี่เป็นแผงกับปั๊มขนาดเท่าไหร่ครับ
เอ่อเป็นปั๊ม ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อย วัตต์ครับ ก็เป็นแผงชนิด โพลีสามร้อยสี่สิบ วัตต์ครับ เดี๋ยวไปเอาปั๊มก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นตัวปั๊มนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อย วัตต์ครับผมใช้งานคู่กับแผง โพลีสามร้อยสี่สิบ วัตต์ครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลยนะครับ ครับตัวปั๊มมีการแพ็คอย่างแน่นหนาเลยครับ นี่นะครับตัวปั๊ม เดี๋ยวไปติดตั้งกันเลยครับ ครับวันนี้เรามาติดตั้งนะครับที่ คาเฟ่กาแฟโบราณ นะครับ วันนี้ทำเป็นระบบ กังหันน้ำนะครับ สำหรับการติดตั้งนะครับ ก่อนอื่นเราใส่สายยางก่อนนะครับเพื่อเดินระบบน้ำนะครับ ร้อยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาต่อตัวปั๊มกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อทดสอบการใช้งาน เลยครับ นี่นะครับเป็นสายปลายสายของตัวปั๊มนะครับเสียบเข้ากับตัวแผงโซลาร์เซลล์ มาดูการต่อนะครับ ทางร้านนะครับจะเข้าขั้วไว้ให้แล้วนะครับเป็นขั้วหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ บวกกับบวกลบกับลบเลยนะครับ นี่ครับ ปั๊มทำงานแล้วครับ ปั๊มครับหย่อนลงน้ำเลยครับ ตัวนี้นะครับก็จะทำงานนะครับช่วงกลางวันนะครับประมาณแปดโมงเช้านะครับถึงสี่โมงเย็น ชุดนี้ก็ทำงานตามแสงแดดนะครับ ก็เมื่อมีแดดตัวปั๊มก็จะทำงานเลยนะครับ ถือว่าผ่านนะครับน้ำแรงมากนะครับ ตอนนี้ครับผม ระบบน้ำวนครับเดินน้ำทั้งวัน ประหยัดไฟครับผม ตัวนี้นะครับเราก็เตรียมนะครับ เพื่อเป็นฐานนะครับรองรับตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตั้งกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็วันนี้นะครับถือว่า ผ่านนะครับสำหรับปั๊มตัวนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับปั๊มน้ำ พร้อมแผงโซลาร์เซลล์นะครับชุดนี้นะครับสามารถติดต่อเข้าไปทางเพจนะครับ GN ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ